ลูกค้า เดี๋ยวอันนี้ลูกค้า เจอลูกเดี๋ยววันมารับรถห้ามโกนหนวดนะมาแบบนี้นะ ลูกค้าดูรถ เดี๋ยว มาเดี๋ยวผมพาพี่ยุทธนามาดูรถนะ อันนี้ รถนะครับของพี่ยุทธนานะครับ นี่นะครับผม รุ่นนี้นะครับ เป็นในรุ่น XL Plus นะครับพี่ยุทธนา นะครับ XL Plus นะครับตอนนี้ แต่งให้แล้วนะครับใส่กระจังหน้านะ กระจังหน้าแรปเตอร์นะครับแบบนี้นะพี่ยุทธนาแล้วทุบนะ นะครับแล้วก็มีซุ้มล้อนะครับพี่ยุทธนาล้อแม็กนะครับล้อแม็กนะ โอเคไหมโอเคไหมเดี๋ยวกลับกล้องก่อนนะกลับกล้องก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บนึงนะครับพี่ยุทธนา ดูแล้วผมกลับกล้องนะแป๊บนึงกลับไงวะเนี่ย แป๊บนึงโอเค อันนี้นะครับพี่ยุทธนารถที่พี่ยุทธนาดูนะชอบไหมครับชอบไหมครับ สวยนะ พี่ยุทธนา วันนี้โปรโมชั่นของพี่ยุทธนาเลยนะ ล้อแม็กนะครับใส่มาให้แล้วนะครับโอเคไหมครับโอเคไหม
สวยครับ
เหลือสติกเกอร์นี้นะครับสติกเกอร์ลายนี้นะครับ แบบนี้เลยนะพี่ยุทธนานะ นะครับ พี่ยุทธนาดูภายในนะครับ อันนี้คือภายในนะครับภายในตัวรถ นี่ครับภายในนะครับ ภายในนะครับ แล้วก็มีหน้าจอนะ หน้าจอ8 นิ้วนะครับ นี่เลย นะครับมีจอให้ด้วยนะ พี่ยุทธนากำลังจะไปไหนเกี่ยวหญ้าให้วัวเหรอครับ
ใช่ครับ
ไปครับอ๋อเกี่ยวหญ้าให้วัวอ๋อโอเคเนี่ยจะได้มีรถ อะไรนะครับ
เดี๋ยวเย็นเย็นเย็นหน่อย6 โมงจะมีนักตะกร้อมาเตะกันไงเราต้องรีบก่อน
อ๋อ โอเคโอเคอยากจะรับรถวันที่29นี้เลยใช่ไหมพี่ยุทธนา
พรุ่งนี้ครับเฮ้ยวันเสาร์ที่29
วันเสาร์ที่29โอเคครับได้นะครับมา นี่นะครับเบาะแคปนะครับ อันนี้เบาะด้านหน้านะครับ โอเคไหมครับ
เป็นหนังหรือเป็นผ้าลูกพี่หนังเป็นผ้า
ตอนนี้เป็นกำมะหยี่ครับผ้ากำมะหยี่นะครับ กุญแจ นะครับกุญแจแบบนี้นะครับกุญแจนะครับ
มีกี่ดอกลูกพี่มีกี่ดอก
กุญแจมี2 ดอกครับ
แจให้กี่ดอกอ่ะ
2 ดอกครับ2 ดอก นี่นะครับในด้านของหน้าจอ แม่เพลงเพราะจริงๆเลยครับ นะครับ
ใช่ครับ
ชอบไหมครับพี่ยุทธนาชอบไหมชอบไหมครับสำหรับคันนี้
ชอบครับ
โปรโมชั่น 29,000 จบแน่นอนนะครับ <laughs> คนกับรถใครหล่อกันพี่ ขอกันขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับสำหรับนะครับลูกค้านะครับที่อยากจะดูรถกับผมนะครับ สามารถนะครับวิดีโอคอลมานะครับ มาชมรถแล้วก็เลือกชมได้นะครับ แม้ลูกค้าอยู่ที่บ้านนะครับ ก็โทรมานะครับ ผ่านทางไลน์เลยนะครับ อยากดูรถนะครับ ผ่านทางช่องทางนี้นะครับ ก็สามารถนะครับ โทรเข้ามาหาผมได้หรือ add ไลน์นะครับ เข้าหาที่ปรึกษาการขายของเราได้นะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ เข้ามานะครับทางไลน์ผ่านทางไลน์นี้มาเนาะและขอนัดดูรถกับเรานะครับ เราจะมีนะครับ คูปองนะครับส่วนลดของ Lazada นะครับเนาะให้ 200 บาทนะครับ ซึ่งผ่านทำการนะครับ add โค้ดเข้าไปนะครับ จะโค้ดรับโค้ดของ Lazada นะครับส่วนลด 200 บาทให้กับทางลูกค้านะครับ คุณยุทธนานะครับที่โทรเข้ามาหาเราเนาะก็มาดูรถนะครับ อยากจะได้รถเอาไปใช้ใน การเลี้ยงวัวนะคือลูกค้าประกอบอาชีพ ที่ เลี้ยงวัวอยู่ครับก็คืออะไรนะอาชีพเกษตรเนาะแล้วอาชีพเกษตรเขามีใบ ฟาร์มวัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถออกรถกับเราได้นะพี่ยุทธนาเมื่อกี้ครับกำลังจะไปเกี่ยวหญ้าให้วัวนะครับขอบพระคุณมากๆครับพี่ยุทธนานะครับที่สนใจในด้านของรถนะครับในรุ่นของXL Plus Sport คันนี้แต่งแบบหล่อๆในโปรโมชั่นคันนี้นะครับพี่ยุทธนาจัดไปแล้วนะครับ 29,000 บาทนะครับอยู่ที่ 29,000 ครับจบพร้อมแต่งอย่างแน่นอนครับรถคันนี้นะครับผมลูกค้านะครับที่อยากจะ ดูรถกับเรานะครับ ผ่านช่องทางไลน์นะครับ เต็มหน้ากูแล้วนะ <laughs> ผ่านช่องทางไลน์นะครับ สามารถวิดีโอคอลมาเพื่อที่จะดูรถในแต่ละรุ่นได้นะครับฟอร์ดพัทยาเหนือครับเจ้าใหม่นะครับ บอกได้เลยว่าโชว์รูมของเรามีรถให้ทดลองขับทุกรุ่นนะครับ ยังลูกค้านะครับนัดเข้ามาเลยนะครับอยากจะทดลองขับรุ่นนี้รุ่นนี้มีนะครับโค้ดคูปอง ส่วนลดของ Lazada นะครับมอบให้นะครับผมนะครับ ฟังดีๆนะครับ
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.